คลิปนี้ก็มาดูอีกหนึ่ง รูปแบบของ ศัตรูพืช ที่รบกวนต้นกระท่อมนะครับเพื่อนๆนี่ เพื่อนๆดูอาการนี้นะ แต่ก้าน เนาะ นี่ คาดว่าคงเป็นหนอนกินใบอะครับ เนาะ นี่อาการ เนี่ยเพื่อนๆมันเหลือแต่ก้าน เนาะ ไม่ได้ม้วนใบเหมือนคลิปที่ผ่านมา เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปตามกันว่ามันจะเป็นตัวอะไรหนอนแบบไหน ใกล้จะมืดนะเพื่อนๆมาตามดูว่าไอ้ตัวที่ มันกัดกินใบกระท่อมจนเหลือแต่ก้านเนี่ย หน้าตามเป็นยังไง เพื่อนๆเห็นอะไรไหมนี่ นี่ โอ้ เหมือนหนอนในโฆษณาเลย เทียบกับนิ้วชี้ผม เล็กกว่านิดเดียว กำลังกัดเคี้ยวอย่างมูมัน อีกหนึ่งอาการนะเพื่อนๆที่ตามหา และเจอสาเหตุ ของการกัดกินใบเหลือแต่ก้านก็คือหนอนเนี่ย แต่คิดว่าคงไม่มีหนอนประเภทนี้ประเภทเดียวเนาะ มันน่าจะมีประเภทอื่นๆที่ เป็นศัตรูพืชใบกระท่อมของเพื่อนๆกัน ก็จะ ติดตาม ดูเรื่อยๆหาสาเหตุหาอาการมาเพื่อนๆมีวิธีแก้ปัญหาแบบไหนยังไง คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ นี่เขากำลังอร่อยอยู่กับการเคี้ยวใบกระท่อมของพวกเรานะพี่น้องเอ้ย อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งที่ ตัวจะเล็กกว่า นี่ขนาดเท่ากับ ดินสอด้ามดินสอได้ สีเขียว ใช่ไหมอีกตัวหนึ่งที่กินกัดใบจนเหลือแต่ก้าน แต่เจ้าสีเขียวนี่ ดูเหมือนกำลังเคี้ยวก้านอยู่นะพี่น้อง อ่ะดู กลางคืนถ่ายยากนิดนึง กล้องไม่ค่อยโฟกัส ผมมองเห็นเนาะ เนี่ย